ท่านผู้ชมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าครัวครับ มาเฮ็ดอาหาร อาหารเมนูมื้อนี้ก็คือ เฮาจะเฮ็ดคั้นส้มผักครับ คั้นส้มผักหรือว่าผักดอง ผักดองว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าคั้นส้มผัก ผักมีหยังแหน่ หน้าหนาวนี่มันจะมีผักที่งามก็มีผักบัว ผักบัวหรือว่าต้นหอมเนาะ ต้นหอมนี่เป็นหอมแบ่ง หรือหอมแดงก็ได้นะครับ หัวหอมแดงก็ต้องยังหัวยังบ่ใหญ่เนาะ หัวก็ แต่หัวใหญ่มันจะแก่ มันจะหยาบ ผักมันจะหยาบนะครับ <coughs> นี่ต้นหอมแล้วก็มี อันนี้ครับ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีล้างให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นพอประมาณ นี่คือผัก เอาสองผักนี่แหละกันมื้อนี้ คนนิยมกินก็มีผักต้นหอมกับกะหล่ำปลี แล้วก็วัตถุดิบเครื่องก็คือมีเกลือ เกลือ เกลือเรานะครับ นี่เกลือ อันนี้หลักๆก็จะเป็นเกลือ ต่อมาก็มีน้ำตาล น้ำตาลทราย อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดง แต่บางคนก็ อันนี้ก็คือผงชูรส อาจจะใส่ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ ที่สำคัญของเรา สูตรเด็ดของเราก็คือนี่ครับ นี่ต้มน้ำข้าวครับพี่น้อง ต้มน้ำข้าว ใช้เป็น ตัวนี้ใช้เป็นข้าวเจ้า ข้าวสวยนะมาต้มเนาะ เป็นข้าวหอมมะลินี่ยิ่งดีครับ น้ำนี่เป็นส่วนสำคัญเลย น้ำต้มข้าวนี่ จะทำให้ส้มผักหรือว่าผักดองเรานี่ อร่อยหวานน่าทานก็คือตัวน้ำต้มข้าวนี่นะครับ ก็สูตรของเราคือใช้เป็นข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้สดๆจากนาของเราเองนะ ก่อนอื่นเราก็จะมาใช้เกลือนะครับ ซาวเกลือแล้วก็คั้น ที่สำคัญหลักของเราคือว่า สูตรเด็ดคือต้องคั้นเอาน้ำเขียวของผักนี่ออก น้ำเขียว เราจะคั้นที่ต้นหอมก่อน ต้นหอมเราตัดแล้วส่วนหนึ่ง ส่วนใบก็ต้องตัดอีกสักอีกหนึ่งท่อนเนาะ ไม่ให้ยาวเกินไป สั้นเกินไปก็จะไม่สวย จะมียาวจักหน่อย ตัดอีกจักหน่อยก่อน อันนี้ต้นหอมมาตัดเป็นสามส่วนนะ ส่วนหัว ส่วนกลางแล้วก็ส่วนปลาย พอละ อันนี้ก็ตัด ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการคั้น คั้นเนี่ย คั้นก็ใช้เกลือก่อน บางคนว่าใช้เกลือเยอะขนาดไหน ตอนซาวเกลือนี่ก็ไม่ต้องเยอะมาก ก็จะเค็มนะฮะ 2 ช้อน ก็แล้วแต่ผักด้วย นี่ผักมัดหนึ่งก็ไม่ถึงกิโลนะครับ ต้นหอมก็ใช้เกลือซาวลงไปสัก 2 ช้อนชา คั้นต้นหอมก่อนนะครับ เราจะคั้นต้นหอมก่อน อันนี้ ระวังนิดนึงมันจะแสบตา ทำไปร้องไห้ไปนะครับ คั้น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  คั้นจน ให้น้ำ เขียวของผักนี้ออกนะครับ ออกให้มากที่สุดนะฮะ ทำไมต้องใส่ไอ้ที่ครอบผมเนี่ยเพราะว่า ส่วนมากแล้วเราก็ คั้นไปด้วยแล้วก็จะไปกินเส้นผมไปด้วยนะ <laughs> การความสะอาดเราต้องคำนึงถึงนะครับ ในการทำอาหารพวกนี้ ครับทำเองกินเองครับ เพื่อความสะอาดปลอดภัยมั่นใจ สดแต่หัวน้ำครับพี่น้องส้มผัก แซ่บแซ่บ ของหมัก ของหมักต้องเฮ็ดกินเอง ออกเลย ถ้าไม่เอาน้ำเขียวออกเนี่ยมันจะไม่เป็นส้มผักนะมันจะเน่า <laughs> บางคน ทำส้มผัก คั้นคั้นคั้นแล้วก็หมักเลยโอ้ไม่เป็นครับเน่าครับผักจะเน่าเลยนะครับ แต่ต้องเอาน้ำเขียวนี่ออกแล้วต้องบี้ให้พยายามบี้ให้มันแตก เกลือมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อผักนะครับ โดยเฉพาะตรงหัวมันนะ ต้อง บีบให้มันแตกๆนะครับ ถ้าไม่แตกนี้ ก็จะไม่ได้รสชาติครับมันก็ยังคง เป็นหัวผักอยู่นะครับ เกลือนี่ยัง จะอย่าเพิ่งใส่เยอะ เดี๋ยวเราไปปรุงทีหลังก็ได้ครับเราชิมแล้วก็ปรุงทีหลัง อย่าเค็มมากเพราะว่าถ้าเค็มมากมัน จะไม่เปรี้ยว ผักมันจะไม่ส้มนะครับ ผักมันจะไม่เปรี้ยวนะครับมันจะเค็มถ้าเค็มนี่ก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะได้กินเนาะ แต่ถ้าเราคั้นแบบ เอาจืดๆนิดนึง ไม่เค็มมากนี่ก็จะเปรี้ยวเร็วนะครับ น้ำเขียวๆนี่ ก็ต้องไปเอาออกนะฮะ ไปล้างออกนะครับ <coughs> หลังจากที่เรา คั้น ต้นหอมนะครับเอาน้ำเขียวออกแล้ว แล้วก็บีบน้ำเขียวออกแล้วก็เตรียมไว้นะครับ ต่อไปก็จะ เติมกะหล่ำปลีแล้วก็ใส่เกลือเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใส่ ใส่เกลือนะครับซาวเกลือ ซาวเกลือก่อน ก็ทำเหมือนกันครับ กรอบเลยจ้ะ ก็ล้างน้ำออกเหมือนกันนะครับ คั้นออกนะครับ ตอนนี้ก็ ผักมารวมกันแล้ว ต่อไปก็จะปรุง กะละมังนี้เล็กไปนิดนึง ต้องใช้กะละมัง ใหญ่ๆกว่านี้ พยายามเกลี่ยผักให้มันเข้ากันให้มันแทรกกันนะครับไม่งั้นมันจะแยกกันอยู่ กะหล่ำปีกับต้นหอมมันจะเป็นเส้นนะเวลากินจะยาก ต้องเกลี่ยให้มัน ผสมกันให้ดีครับระหว่าง กะหล่ำปลีกับต้นหอมนะครับ นี่สูตรเด็ด ทีนี้เราก็จะเริ่มปรุงนะครับ ก็ใส่น้ำ ข้าวลงไป โอ้ใส่ลงไปเลยเยอะๆถามว่าเอาข้าวใส่ลงไปได้ไหมได้ครับได้ เม็ดข้าวใส่ลงไปได้ครับ ก็จะ ทำให้น้ำส้มผักนี้นุ่มอร่อยครับ สมัยก่อนเอาข้าวเหนียวใส่ตัว ข้าวเหนียวบ่แตก <laughs> แต่ใส่เป็นข้าวเจ้านี่แตกครับ ข้าวเจ้านี่ แตกละลายโอ้ ละลายในปากเลยนะครับข้าวเจ้านี่ น้ำน้อยเติมน้ำเลยครับเติมน้ำสะอาดเติมน้ำเย็นนะ บี้ข้าวให้แตกนิดนึงก็ดีนะครับ ข้าวต้มนี่ ก็จะได้น้ำสาข้าวที่เข้มข้นนะครับเข้มข้นมากเลยครับ น้ำต้ม ข้าวที่เข้มข้น ต้องมีน้ำท่วมผักนะครับ ถึงจะดีโอ้แต่ผักเยอะ จืดครับกำลังจืดต้องใส่เกลือ ใส่เกลือนี่อย่าให้เค็มมาก ชิมเอาตามพอใจ แล้วนั่นนี่ ใส่น้ำตาลนิดนึง ตาลทรายแดงเนาะ มันก็จะไปเพิ่มความเปรี้ยวนะสิ น้ำตาลนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ มันไม่หวานนะครับมันจะเปรี้ยว ใส่เข้าไปมันจะเพิ่มความเปรี้ยวให้ผักได้เร็วนะ เพราะน้ำตาลนี่มันจะเป็นอาหารของยีสต์ มันมีจุลินทรีย์หลายตัวอยู่ใน เมนูนี้นะครับ ยีสต์ก็มี แบคทีเรียก็มี ที่เป็นประโยชน์ ยีสต์นี่มันจะไปย่อยน้ำตาล ให้ไม่ให้มีแอลกอฮอล์เกิดขึ้นแล้วก็ ย่อยต่อไปก็จะกลายเป็นน้ำส้มนะครับ ก็จะเปรี้ยว ใส่น้ำตาลเยอะนี่ไม่ใช่หวาน มันจะเปรี้ยว น่าจะใช้ได้แล้วครับ อร่อยแล้ว แค่นี้ก็เสร็จ แล้วก็จะหมักในภาชนะ ที่เป็นอะไรดี น่าจะเป็นสแตนเลสเนาะ น้ำยังมี น้ำต้มข้าวยังมีอยู่ ใส่เพิ่มไปหน่อย ใส่เพิ่มเข้าไป น้ำต้องท่วมท่วม ปริ่มๆ มันก็จะดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส้มผัก ส้มผักบ้านเฮาครับ ถ้าเป็นเกาหลีก็เรียกว่ากิมจิ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ กิมจิเนี่ย โอ้ เฮ็ดเป็นปี เฮานี่กิน 2-3 มื้อกินได้แล้วครับ นี่ส้มผักเนี่ย ไม่เกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มจะกินได้แล้ว ต้องชิม มันถ้าเปรี้ยวก็กินได้ ถ้ามันเปรี้ยวจัดๆ แล้วก็ต้อง จะให้กินนานก็ใส่ตู้เย็นนะครับ ใส่ตลับใส่กล่องพลาสติกดีๆ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ มันก็จะเอาเก็บไว้ได้นานประมาณ 1 สัปดาห์ก็กินนะครับ กินเกินนั้นไม่ได้ <laughs> มันจะเปรี้ยวเกินนะครับ อันนี้คือเมนูส้มผักนะครับ หรือว่าผักดอง เราก็จะเอาใส่หม้อไว้นะครับ อากาศหน้าหนาวก็จะเป็นช้านิดนึง แต่ถ้าหน้าร้อน โอ้โห แป๊บเดียวได้กินแน่ๆ ครับ ท่านก็จะถ่ายเทใส่ภาชนะ ใส่หม้อมีฝาปิดดีๆ นะครับ นี่แหละครับ สูตรส้มผักสูตรเด็ดของเราเอง สูตรบ้านน้อยกลางนา ทำเองครับ ทำเองกินเองนะ ปลอดภัยนะครับ กินได้แม้กระทั่งน้ำ <laughs> ผมชอบกินน้ำส้มผักก็ต้องทำเองครับ เพื่อความปลอดภัย ชึบชึบ อ้าว เกลี่ยให้น้ำท่วมผักนะครับ ก็น่าจะโอเคละ นี่ครับ ส้มผักหรือว่าผักดอง สูตรเด็ด รับรองอร่อย ชิมได้เลย